เก่งไปทุกอาชีพค่ะ ล่าสุดโตโน่เปิดตัวเป็นครูสอนขี่ม้าอีกค่ะ เก่งไปซะทุกอย่างจริงๆสำหรับโตโน่ภาคินที่ทำได้ดีทั้งดารานักร้อง นักฟุตบอลอาชีพ นักกิจกรรมช่วยเหลือสังคม ว่ายน้ำก็ได้ ต่อยมวยก็เป็น ล่าสุดเปิดตัวเป็นครูสอนขี่ม้าอีกหนึ่งอาชีพแล้ว โดยโตโน่บอกว่าตั้งใจเรียนขี่ม้ามาเกือบสองปี โดยจุดประสงค์แรกคือรับบทบาทเป็นเสือดำในภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์ สาม ที่ก่อนจะตัดสินใจไปต่อด้วยการเรียนและเรียนต่อไปถึงขั้นสูงสุดของหลักสูตรการควบม้าคือครูชำนาญสอน และตอนนี้ก็สอบผ่านเรียนจบทุกหลักสูตรจนกลายเป็นครูชำนาญสอนเต็มตัวและล่าสุดก็จับมือครูแอนรับลูกศิษย์ซะด้วย โดยโตโน่เผยว่าผมกับครูแอนมีความตั้งใจจะทำโครงการเล็กๆร่วมกัน เราจะใช้ชื่อโครงการ เพื่อให้สอนทุกคนขี่ม้าได้อย่างถูกต้องเพื่อพัฒนาร่างกาย รวมถึงการตัดสินใจและอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆร่วมกันกับทุกคน ในครั้งแรกนี้เพื่อประโยชน์สูงสุดของการเรียน เราขอเปิดรับแค่ห้าคนก่อนนะครับ ใครที่สนใจจะเรียนกับเรา สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ เริ่มวันที่หนึ่งมิถุนายนหลังจากครบสิบชั่วโมงจะมีการทดสอบด้วยนะครับ ตั้งใจนักเรียนนะครับทุกคน โดยโตโน่ยังพูดถึงประโยชน์ที่เราจะได้รับเมื่อนักเรียนขี่ม้า หนึ่ง ได้ทักษะความรู้ความสามารถในการขี่ม้าที่ถูกต้องจากคุณครูของพวกเรา สอง บุคลิกภาพบนหลังม้า สาม ฝึกความกล้าหาญอดทนมีวินัยมีน้ำใจนักกีฬาทั้งต่อตนเองและผู้อื่นรวมถึงน้องม้าด้วย สี่ กล้าตัดสินใจสามารถแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝากจะเป็นอย่างไรไปรับชมเลยค่ะ